สวัสดีครับอยู่กับเราช่องไลฟ์สาระ
นะครับ ไร้สาระ
ครับวันนี้ อยู่ที่สตูนะครับย้าย location วันนี้เราก็จะมาทำ พูดเรื่องดีวะ
มาม่าไม่ใช่มาม่าครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและ เห็ดเข็มทอง
วัตถุดิบที่ใช้นะครับวันนี้มีน้ำจิ้ม นะครับน้อง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับนี่ครับ
เก็บทองครับ
สดๆเลย
ลงทุนไปสีขอครับไปซื้อนะครับนี่ โอเคครับเราไปดู ไปดูเลย ครับมาในบ้านผมมา โอเคครับนี่ก็คือครัวของสตูเรานะครับ
นะครับเวรกูดนี่ก็ขนมนะครับไม่ใช่
นี่ครับ ก็ไม่ได้ล้างนะครับทิ้งไว้นี่แหละ
ตอนนี้ก็มาล้างเห็ดกันก่อนนะครับเนี่ยแกะถุงครับ จานเรา
ใส่น้ำ
น้ำ เดี๋ยวน้ำครับ โอ้ข้างนอกไปครับ
เอาน้ำมา ต้มนะครับไปใส่เห็ดนะครับ สตูเรานะครับไม่มีตังค์
เราน้ำให้เป็นครับ นี่ครับน้ำ สะอาดนะครับน้ำสะอาดของแท้ครับ ล้างเห็ดไปจุ่มลงไปล้างนี่ก็แกะเลยครับ แกะไปเลย หั่นนี้นะครับ อีคิวครับมาหั่นครับ
นี่ก็กำลังล้างเห็ดนะทุกคน
ส่วนดินครับ
ส่วนดิน โอ้ยรอก่อนใจพวกเราเลย
Right down ไม่เจอเลยสุ ถอดเหรียญเลยวะ ถอดเหรียญ
ได้ครับ
ครับคือเราจะต้มเห็ดก่อนนะครับแล้วค่อยไปต้มมาม่า
เปิดไฟครับ ใส่เกลือไหมครับ ครับเกลือนั่นแหละครับเกลือ
เห็นได้ไหมครับท่านผู้ชมนี่คือน้ำนะ แต่เติมน้ำนิดๆนะ มันหน่อยใส่น้ำน้อยเกินไปนะน้ำเดือดไว้ลวกลวกเห็ดครับ ผมพอครับ
เป็นพริก
ต่อไปแล้วก็จะคนนะครับ คน มนุษย์นะครับ มนุษย์จะคนนะครับ ตอนนี้เกลือละลายหมดแล้วนะครับ ไม่เชื่อดูเนี่ย
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องไลค์สาระ นะครับ เพื่อให้มีกำลังใจดีๆ ตอนนี้ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ดูก็ได้นะครับ ไม่ร้อนไม่ดูไม่รู้อะไรไหมครับ นี่ครับ
ถึงขั้นตอนการใส่แล้วนะครับทุกคน ดูมันใส่กันเลย
นะครับ
นี่ใส่ไป
โอ้ very good
เฮ้ย ไม่ได้กบ กบ
กินร้อนๆอย่างนะครับโควิดเยอะช่วงนี้
พอครับเดี๋ยวมัน พอกันครับ
ได้ได้อยู่
เราต้องใส่ไข่ไหม
ชิมเป็นระยะนะครับ
เคี่ยวแรงๆลองเคี่ยวแรงๆ
อืม very good
ไม่กรอบ ไม่กรอบ
อย่างอีกนิด
ยัง
มาลวกเห็ดเข็มทองแบบไม่ให้สุกมากครับ เพราะช่วงนี้มันก็อร่อยครับชิมครับตาโน่
นี่เด้ทุกคน มันไม่กรอบอะ เอ้ย
นี่ครับกดลงไปเรื่อย นี่คือน้ำไม่แช่จับมาเนี้ยครับให้มัน เซ็ตตัวไวๆครับนั่นแหละครับ
หายร้อน
มีแว่นแล้วมีคนรู้ใจแล้วหรือยัง
อ๋อนี่
อีแบง
ทำการเกเยอะนะ มันเกิดช่องวันเกิดเดี๋ยวปีหน้าไอ้ปีนี้ไหม ต้มบะหมี่ครับ เมื่อกี้เราเพิ่งเติมน้ำไว้ลวกบะหมี่นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยว
ลง อีแบง
ราคาทั้งหมดนี้ครับราก็ไม่ต่ำกว่าสามร้อยนะครับ ประมาณนี้ได้ครับ
โม้อีกแล้วครับ
ไม่โม้ครับไม่โม้ของจริง อันนี้ไม่ได้ไปซื้อสิ่งของนะครับ ซื้อ ร้าน นายกนะครับ นายกอบต
เทน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับน้ำมันเดือดแล้ว เรามาแกะถุงเรามาแกะถุงกันนะครับ ถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ตอนนี้น้ำเดือดผุดๆแล้วนะครับ ดู นี่น้ำผมจะใส่ไปเลยนะ
ฉันมันให้ยอง
มาดังเดือดนะครับเราก็จะมนุษย์นะครับ มนุษย์ คนไป
โทษทีนะ
รอหน้าที่นะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้ำแล้วกัน ผมจะ เต้นรอเบียบเสร็จเขาจนได้
โทษทีนะ
ญาติพี่ใหญ่คือสีหน้าบ้านบ้านกระโดง
ทีนะ น้ำเย็นไม่ได้
เส้นร้อนไวมากนะครับนี่ ดูเริ่มแล้วนะครับนี่ ยืดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไข่เราจะใส่ทีหลังนะทุกคน ทีหลัง เฮ้ย กูคิดพอดเขา โอ้ย ครับทุกคนเส้นก็สุกแล้วนะ
นี่นะครับนี่ครับ
ครับเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงนะครับเราใส่ไข่ไปก่อน ครับมาพอกัน
โอ้โหจริง
ให้ทุกคนมันยืด ต่อไปเรา ปรุงครับ เลยครับ อีพีหน้าเราแข่งกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ยเกือบตกเมื่อกี้
เรากดกินเลยนี่ มาครับเทแล้วเส้นนี้ใส่ในนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะย้ำนะครับ
แล้วก็ชิม
นายน้อย
ครับผม นะครับคนมาเรื่อยๆครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องไลค์สาระนะครับ ตอนนี้เปิดผงใส่น้ำจิ้มนะนะครับ สูตรเด็ดครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ
เราต้องใส่ผงกาแฟนะครับ อ้าวไหนบอกใส่พริก
ไม่รู้ดิคิวบอกว่าเทไม่ใส่เลย
เดี๋ยว
เออ
ใส่พริกเพิ่มเหรอ ตังมาดิ
คืออะไร นี่ ชิมครับผม อืม อร่อยครับ
จัดจานจะไปรับทานกันแล้ว เพื่ออะไรพริกกันอยู่
เป็นตีไง
จัดจานครับ ครับใส่ลงไปครับ โอ้เยอะจริงๆที่เยอะนี่ก็ไม่พอกินนะครับครับ มันคือมุกครับผม อาจจะไม่ตลก แต่ฟังดูดี
แต่ก็หา
ครับเสร็จแล้วครับโอ้ น่าอร่อยครับได้เวลากินครับครับ มาแล้วมาแล้ว
นายน้อยเอ้ยนายน้อย
อู้หนักมากเลยครับ หนึ่ง
เรื่องของไม้ไผ่
Tao đấy.
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เดี๋ยว
แมว อันนี้ครับเรากินแล้วเราไปเรียกเพื่อนก่อน
ครับ
มองหน้าก็รู้ครับมองหน้ามันรู้เรื่องครับ
เอ็กเอ็กเอ็กตื่นตื่นตื่น
ตื่นตื่นตื่น ตอนนี้เรามีแตงโมเหลืองเลยนะ ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กินรออะไร
กินครับ
ปีใหม่ครบ
เปรี้ยวเหมือนปลาร้า หวานเหมือน
อร่อยปากลำบากตูด
ไม่อร่อยให้รู้ไป
อืม อร่อยครับ
ไม่อร่อยให้รู้ไป ลุย